ต่อกัรตรงนี้นะคะว่าตะกี้ได้พูดถึงเรื่องของจิตหนึ่งดวงมีอายุเท่ากับสามอนุขณะนะสามอนุขณะที่ชื่อว่าอุปปาทาขณะถีติขณะพังคักขณะอุปปาทาขณะก็คือขณะที่เกิดขึ้นนีนะคะเกิดขึ้นครั้งแรกถีติขณะก็คือขณะที่ตั้งอยู่ถีติแรลว,ว่าตั้งตั้งอยู่ พังคัขณะพังคัดับนะพังคัขขาดขณะขณะดับลงพอดับลงอย่างนี้หมดอายุของจิตหนึ่งดวงนะคะหมดตรงนี้แล้วนะหมดอายุของจิตหนึ่งดวงแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัใจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาต้องมีเหตุมีปัใจจัยให้จิตส่งต่อกันนะคะด้วยอำนาจของอนันตระปัจจัยสมนันตระปัจจัยอะไรก็ว่าไปน,นะคะ อำนาจปัจจัยตรงนั้นก็ทําให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาจิตดวงนั้นเนี่ยนะที่เกิดต่อจากปฏิสนธิใช่ไหมฮะชื่อว่าทวังจิตที่ทําหน้าที่สืบต่อพบใหม่ดับลงตรงนี้นะคะดวงเดียวกันนะจิตที่ทําหน้าที่สืบต่อพบใหม่ดับลงส่งต่อให้จิตอีกดวงหนึ่งทําหน้าที่รักษาพบ ตัวรักษาภพนี่คือพวังนะคะพอสัมเพานะจิตดวงนี้ว่าโดยตรงนี้นะคะสภาพธรรมตรงนี้ก็คือตะกี้พูดถึงมหาวิบากดวงที่หนึ่งนะคะไอ้นั้นปฏิสนธิก็ดีพวังก็ดีคือมหาวิบากดวงที่หนึ่งนะคะ <h az os> ยกตัวอย่างดวงที่หนึ่งดวงเดียวนะคะ เกิดอยู่ในมนุษย์ภูมินี้นะนะคะดังนั้นขณะนี้บุคคลน,นี้ว่าโดยบุคคลเกิดมาแล้วว่าโดยบุคคลเกิดมาแล้วนะหลังจากสัปดาห์ที่หนึ่งกาล่าสัปดาห์ที่สองอภุดธาสัปดาห์ที่สามเปสีสัปดาห์ที่สี่คณะสัปดาห์ที่ห้านะปันจะสาขาห้าสัปดาห์ สัปดาห์ที่ห้าห้าเจ็ดสามสิบห้าสามสิบห้าวันหลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆเป็นประวัติการปฏิสนธิการท่านุ่งหมายเอาแค่อุปทักขณะนี้นะคะว่าโดยอายุของจิตนะคะปฏิสนธิการแค่ขณะแรก หลังจากขณะที่สองของจิตนี้เรียกว่าประวัติการการที่เป็นไปประวัติการที่เป็นไป,ป เป็นไปนี้เวลาที่เป็นไปนี้เป็นช่วงที่ชีวิตดำเนินไปนะคะถ้าไม่ตายด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะชีวิตก็ยังดำเนินไปนะฮะหลังจากที่บอกว่าตั้งแต่ถีติของจิตดวงนี้เป็นต้นมานะฮะเรียกว่าประวัติการนะปฏิสนธิการนะับเอาตรงนี้นะคะ ว่าโดยขณะนะฮะขณะแรกนี้ที่เรียกว่าอุปัฏขณะนี้ขณะเกิดขณะเกิดนี่มีจิตหนึ่งดวงก็คือมหาวิบากดวงที่หนึ่งที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะฮะแล้วก็มีกรรมวัชรูปสามอย่างงี้นะกายภาวะวัตถุนะคะมีทั้งรูปทั้งนามนะเกิดเป็นว่าโดยบุคคลเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในมนุษย์ภูมิ แสดงว่าบุคคลนี้มีจิตดวงเดียวนะ,ะเจตดสิกประกอบเป็นที่33มสิบานะ,ะช่วงนี้เป็นปฏิสนธิหลังจากนั้นขีดท,ที่สองเป็นต้นมาทั้งหมดเลยนะคะจิตที่เกิดต่อเนื่องมานะเป็นประวัติการเข้าใจใช่ไหมคะแม้นจะอยู่ในท้องอยู่ก็เรียกว่าประวัติการนะเพอเกิดมาแล้วนี่เข้าใจนะคะอะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าช่วงสัปดาห์แรกเนาะที่เกิดมาเนี่ยนะสัปดาห์แรกที่ว่ามาก็เจ็ดวันเจ็ดวันนี้จิตเกิดดับเกิดดับไม่รู้เท่าไหร่นะคะวิถีจิตก็เกิดนะเด็กแรกเกิดว,วิถีจิตเกิดแล้วนะคะแต่ตรงนี้ไม่ได้เขียนวิถีจิตแรกเกิดให้มีวิถีจิตที่เคลื่อนย้ายแล้วก็สืบต่อทันทีเป็นวิถีจิตที่เคลื่อนย้ายพบเก่า สืบต่อพบใหม่ต่อจากนี้ไปก็เป็นวิถีจิตเด็กแรกเกิดมีชวนะเกิดอีกห้าขณะเหมือนกันแต่ไม่ได้เขียนให้นะคะเห็นแล้วนะคะว่าตรงนี้นะจิตหนึ่งดวงนี้อายุสามนุษย์ขณะตรงนี้นะอุปทาทิดีพังค้านะแต่รูปรูปหนึ่งรูปเดี๋ยวจะไปโยงในวิถีจิตนะคะตรงนี้นะรูปหนึ่งรูปมีอายุเท่าก,กับจิต สิบเจ็ดดวงจิตอันนี้ก็ดูไปก่อนเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูนะคะทีนี้บุคคลนี้ตะกี้บอกว่านี่ดวงที่หนึ่งเนาะบุคคลว่าโดยบุคคลนะบุคคลนี้คือมอวิดวงที่หนึ่งนะคิดดีก็อย่าตายเนาะคิดดีก็อย่าตายเห็นดีก็อย่าตายเนี้ยนะมีอารมณ์มาปรากฏดีก็อย่าตาย ตายด้วยอำนาจของการเห็นอย่างนี้เนาะตายด้วยอำนาจของการเห็นแล้วก็ตายป๊อปก็เกิดท,ทันทีได้ดวงใดดวงหนึง่งตรงนี้มาสิ่งนี้นะคะเรียกว่ากรรมอารมณ์ก็ได้อารมณ์ที่เคยทำเอาไว้ก็คือที่เราสร้างบทเอาไว้ต้องน้งมนมาปรากฏให้ ในใจปลื้มใจก่อดได้แล้วมีอารมณ์ที่มาให้เห็นกรรมมนิมิต่เป็นกรรมนิมิตโบตนั้นนะ่ะโผล่หน้ามาโอ้ยอย่างเงี้ยนะครับโอ้ยปลื้มใจจังเลยอย่างเงี้ยนะภาพป,ปรากฏให้เห็นภาพไตรเอ่ยบาหอย่างเงี้ยนะปรากฏให้เห็นสถานที่ปฏิบัติธรรมปลื้มใจคนเดินปฏิบัติกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเออปลื้มใจ มาในรูปแบบของอารมณ์แต่เป็นนิมิตเครื่องหมายมิตแปลว่าเครื่องหมายเครื่องหมายของการกระทําที่ได้ทําเอาไว้กรรมการกระทําเครื่องหมายที่เคยทําเอาไว้ในรูปแบบของอารมณ์ก็คือรูปอารมณ์นะคะ ทีนี้พอสิ่งนี้มาปรากฏแล้วบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันต้องสมาเรื่อยๆนะไม่ใช่ครั้งเดียวนะเราต้องมาเรื่อยๆเขาหลังจากนั้นคติแปลว่าที่ไปคติเนี่ยนะจะไปละไปไหนมีเครื่องหมายว่าจะต้องไปแน่นอนเห็นคนเยอะแยะมากมายในหมู่บ้านนั้นนิมิตมาปรากฏที่นนะ่เห็นไหมไปทันทีเลยชื่อเปลี่ยนภพภูไปเป็นคนนี่นะ ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์มาได้จิตที่ประจำตัวประจำภพบมาดวงที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะีสมมุตินะเนี <Yeah. S 1> ไอ้นั่นสิ่งเหล่านี้อารมณ์เหล่านี้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เรียกว่ากรรมมะอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์เหล่านี้นะคะ มาปรากฏสลับกันนะคะเขาไม่ได้เกิดพร้อมกันทีเดียวนะสลับกันอยู่มันต้องสลับตีในขณะที่มีอารมณ์ความคิดนึกทางใจตอนนั้นก็ต้องไม่เห็นสิใช่ไหม,มเห็นก็ต้องขนาดนึงคิดก็ต้องขนาดหนึ่งยังไมละ่ะมันจะมาปรากฏพร้อมกันไม่ได้แล้วก็พอเห็นสถานที่ที่จะไปแล้วเขามาบอกละไปแน่ๆทางนี<ๆ>้ไปแน่<ๆ>จะไปไหนก็อยู่ที่นิมิตมาปรากฏ ด้วยอำนาจของอารมณ์ที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องคิดได้ใจมิมิที่เขาเห็นคนเดียวเขาเห็นคนเดียวเขาจะรู้ของเขาคนเดียวไม่มีใครเห็นนะนอกจากเขาเอะอวยไวหรือว่าเขายิ้มเขาดีใจหน้าบานอย่างนี้นะเราจะเห็นรูปร่างหน้าตาเขาเห็นพฤติกรรมเห็นคําพูดเห็นพฤติกรรมแล้วได้ยินคําพูดที่เขาเปล่งออกมากลยางาย ถ้าบางคนนี่ไม่มีเสียงไม่มีอะไรอะไรอยู่ก็ไปเขาก็มีนิมิตของเขาแหละเราไม่รู้อะเกิดอะไรกับเขาซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้นะคะเนออ,เอ,อ,อันนี้มันต้องเจอกับตัวเอง <c oughs> เจอกับตัวเองอเ,เออเอาทุกคนก็ต้องอต้องมีนิมิตนะถ้าเกิดอยู่ในการมาภูมิแล้วมันมีนิมิตอ่านะคะมาในรูปแบบนะอารมณ์หกแบบนี้นะ มาในรูปแบบของอารมณ์ที่เป็นกรรม,มาอารมณ์กรรม,มนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์นะคะเนาะอ้าวตรงนี้ผ่านนะพอมาตรงนี้โดนมาหายหมายเหตุนิดนึงที่ไม่พูดถึงรูปอรูปนี่หรือว่าตรงนี้นี่ยกไปอย่างแค่เป็นมนุษย์ก็พอนะคะอารมณ์ดีนะนอกนั้นอารมณ์ไม่ดีหรือว่าอารมณ์ที่เป็นพรมเนี่ยก็มีแากแต่ตอนนี้จะชี้ให้เห็น แค่นั้นเลยว่าพระวังเกิดตอนไหนตอนนี้นะคะพระวังเกิดตรงนี้นะปฏิสุทธิที่เกิดตรงนี้นะพระวังเกิดตรงนี้ปฏิสุที่กับพระวันมีอารมณ์เดิมนะคะเข้าใจใช่ไหมนิยกประอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคะมีอารมณ์เดิมที่เขาได้เสพก่อนตายเสพก่อนเพื่อนย้ายพบนะคะ หลังจากนั้นดูหมายเหตุว่าถ้าในอบายภูมิสี่ใบภูมิสี่มีสัตว์นรกสัตว์เปรดสัตว์อสุรกายสัตว์เดรชานนี่นะคะสัตว์นรกสัตว์เปรดสัตว์อสุรกายสัตว์เดรชานรคเปรดอสุรกายเดรชาน สี่ภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งนี่ไม่ได้คนคนเดียว,ว่าบุคคลคนนั้นก็ไปอยู่ในภูมินั้นภูมิเดียวนะอ่าอยู่ในภ,ภูมินี้ภูมินี้แล้วแต่อํนานาจของกรรมที่โดยเองได้สั่งสมเอาไว้นะได้สั่งสมเอาไว้แล้วถ้าใกล้จะตายมีความคิดที่ไม่ดีเห็นไม่ดีได้กลิ่นไม่ดีนะแล้วก็มีอารมณ์มาปรากฏด,ด้วยความเป็นสิ่งเหล่านี้นะแล้วก็ เคลื่อนย้ายพบภูมิใหม่ก็เกิดมาภูมิใหม่ทันทีสืบต่อภูใหม่ก็มาเป็นสิ่งนั้นตามอํานาจที่ตัวเองเคยสั่งสมเอาไว้นะคะอกุศลกรรมบทสิบนะถ้าใครทํากุศลกรรมบทสิบก็มาสืบต่อดีขึ้นนะคะท่านบอกว่าในการมภูมิสิบเอ็คือายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งเทวดาหกภูมิเรียกว่ากามภูมิสิบเอ็ดนะคะ ในกางมุมเส็ดนี้มีทั้งกัมมะอารมณ์ด้วยกัมมะนิมิตอารมณ์ด้วยมีคติน,นิมิตเป็นอารมณ์ด้วยสแสดงว่าพวกที่เป็นสรรัตว์รกสัตว์เปรตสัตว์สุรกายสัตว์เดรัจฉานเนาะก่อนที่จะตายเนี่ยสมมุติเราเป็นมนุษย์กลจะตายมาแล้วก็มีอารมณ์เหล่านี้มาปรากฏเนี่ยอารมณ์เหล่านี้มาปรากฏด้วยความเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สามอย่างนี้อย่างใด นะคะใจนะคะแต่ถ้าในรูปประภูมิพรมนะเป็นพรมในรูปประภูมิ15นี้เวนอสานยศตะภูมิหนึ่งอสานยศตภูมินี่เขาจะทํากรรมอีกชนิดหนึ่งของเขาอ่ะนะคะอันนั้นมันต้องพูดอีกทีหนึ่งแยกต่างหากตอนนี้กําลังพูดถึงว่ารูปประภูมิ15นี้ปฐมฌานภูมิ3ทุติยฌานภูมิ3านะกาตติยฌานภูมิ3าจะตุระฌานภูมิ7นะคะ เขาจะมีบัญญัติกรรมฐานบัญญัติกรรมนิมิตธรรมอารมณ์อันเนื่องด้วยกรรมฐาน2ี่คือกสินสิบอสุภสิโกฏทศหนึ่งอานาปนาหนึ่งสัตวะบัญญัติ4อย่างใดอย่างหนึ่งใน26อย่างนี้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งใน26อย่างนี้เป็นอารมณ์ทําให้สมาธิที่แนบแน่นเกิดขึ้นมาเรียกว่าอัปปนาสมาธิ อัป,ปนาชาเกิดขึ้นมานะเขาจะมีอารมณ์เป็นบัญญัตินะเพ่งดินดินนั้นก็สามารถกลายมาเป็นบัญญัติได้อันนี้เดี๋ยวต้องไปขยายในเรื่องของอารมณะสังขะนี้ให้เรารู้ว่าเล็กนน,นน้อยว่าส่วนที่ภูมิที่เกิดใหม่เหมือนกันนะเกิดใหม่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงเกิดใหม่เหมือนกันในรูปภูมิสิบห้ามีพวังเกิดขึ้นได้เหมือนกันส่วนอรูปภูมิสี่อากาสานัญจายตนะภูมิวิญญาัญจายตนะภูมิอากินจัญญายตนะภูมิเนวสัญญาณาสัญญายตนะภูมิสี่ภูมิภูมิในภูมิหนึ่งนี้มีมหากตะหรือ บัญญัติกรรมนิมิตธรรมอารมณ์คือกสินุคาติมากาสะบัญญัติหนึ่งอารมณ์ละสองอากาสานจายตนะฌานอีกหนึ่งอารมณ์สามนักภิภาวะบัญญัติอีกหนึ่งอารมณ์สี่อากินจัญญายตนะฌานอีกหนึ่งอารมณ์เพราะฉะนั้นว่าโดยบุคคลนั้นถ้าคนนั้นไปเกิดในอา นัญจายตนะภนมิูนะคนที่ไปเกิดในอรูป,ปรภูมิภูมิที่หนึ่งนะอากาสานัญจายตนะภนมิรูปเขาจะมีอารมณ์เป็นกสินุคคาติมากาสสะบัญญัติในภูมินั้นนะบุคคลนั้นนะได,ด้ดวงที่หนึ่งอารูปวิบากดวงที่หนึ่งเป็นจิตประจำตัวประจำพวกของเขานะคะนี่นะเนีย่ยนะนี่ยกตัวอย่างนะคะ